ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวที่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะลูกสาวคนโตครับที่กอดหมวกของพ่อที่ใส่ปฏิบัติหน้าที่ในวันเกิดเหตุเอาไว้ตลอดครับ ภรรยาเนี่ยบอกว่าร้อยตำรวจโทวิมุตต์เคยเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนอกจากดูแลงานด้านจราจรแล้วก็ยังเป็นตำรวจมวลชนสัมพันธ์ครับ
พ่อย้ายมาจากสุรินทร์
ทำงานกับชุมชนมาโดยตลอด
น่าจะเกือบ
จากนั้นย้ายมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ตั้งแต่ย้ายมาจากสุรินทร์นะ ตอนตอนอยู่
ล่าสุดก็คือไปประจำอยู่ที่หน้าโรงเรียนบ้านดอนขวางครับ
ทำหน้าที่จราจรด้วยแล้วก็เป็นตำรวจ
ใช้ชีวิตที่นี่มานานเกือบสิบปีแล้วก็กำลังจะเกษียณในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ วันที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนโทรแจ้งครอบครัวนะครับว่าสามีประสบอุบัติเหตุแต่ไม่มีใครยืนยันถึงสถานะครับจนทราบจากโรงพยาบาลว่าเสียชีวิตขณะที่คู่กรณีเข้ามาพูดคุยกับครอบครัวแล้วครับ
เลิกงานมาก็ มีคนโทรไปบอกว่าพ่ออุบัติเหตุแต่เขาไม่ได้บอกว่าพ่อเสีย เขาบอกว่า พ่อ บอกบอกว่ากำลังปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตอยู่แต่ว่า แต่แต่แต่พอมาถึงญาติโทรมาแล้วบอกว่า จะเอารับศพวันไหนเราเราเราก็รับไม่ได้เราก็ไม่รู้เราเราไม่รู้ว่าพ่อเสีย ไม่รู้ว่าเขาเสียแล้วเพิ่งมารู้ตอนหลังถึงมาถึงถึงโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ เพราะครอบครัวเราเราเป็นลมกลางทางอะไรอย่างนี้นะคะ
เห็นว่าแกนี่ใกล้จะเกษียณ
ค่ะแกแกน่าจะเกษียณปีเจ็ดศูนย์ ค่ะ
ลูกทั้งสองคนก็
ลูกเป็นครูคนหนึ่งค่ะ อีกคนหนึ่งก็จบจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์แต่ว่าคือ น้องสอบกฟเพิ่งผ่าน ค่ะ
ก็เหมือนว่าจะเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่เลยเนาะ
มันของขวัญนี่เราไม่อยากได้
หมายถึงว่าหมายถึงว่า
โอ้ลูกของลูกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
เพื่อนสนิทของร้อยตำรวจโทวิมุตต์เล่าว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเพิ่งจะพูดคุยกับร้อยตำรวจโทวิมุตต์เรื่องครอบครัว
ตอนนี้เป็นตัวแทนเพื่อนอยู่ ตัวแทนเพื่อน สี่ร้อยสี่สิบหกคนได้
คุยกันเรื่องการเตรียมจัดงานเลี้ยงรุ่นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ
ที่คุยกันอยู่เรื่องนี้นะ มากๆและเราก็ไม่
แล้วก่อนเกิดเหตุจะมีที่ยังได้คุยกันไหมครับ
คุยเลย
ประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามห้าสิบ
ประมาณเนี้ย
มีลางสังหรณ์อะไรไหมครับ
ไม่มีก็ทักคุยกันในไลน์ปกติ
คุยเรื่องลูก
ลูกสาวก็อยู่เลย
คุยกันแล้วก็ ยังส่งตะเบะกันอยู่เลย แล้วก็เรามีนัดเลี้ยงรุ่นกัน กุมภาปีหน้าด้วย ก็ตกลงรับปากรับคำกันแล้วว่าไป ครับ
จองห้องคงพักหมดแล้ว
จองห้องพักเรียบร้อยลงชื่อเรียบร้อยหมดเลย ก็ไม่มีลางสังหรณ์อะไร จริงๆอันเนี้ย มันเป็นอุบัติเหตุที่จริงๆแล้วป้องกันได้ มันไม่ได้เรื่องสุดวิสัยของ มันไม่น่าเกิดอ่ะมันไม่มันมันไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุที่ ที่เรื่องปกติเนาะแต่อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นประมาท แล้วก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าเกิดเลยแล้วเราก็มีบทเรียนกันเยอะมากเลยนะในประเทศไทยกัน
ในโซเชียลมีเดียครับมีคนร่วมไว้อาลัยจำนวนมากนะครับและส่วนหนึ่งครับพูดถึงการทำหน้าที่ของตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้คนแต่กลับต้องเป็นผู้สูญเสียนะครับอย่างชายคนหนึ่งครับแสดงความเห็นว่าคุณตำรวจกำลังทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นผู้ที่ต้องสูญเสีย
อีกข้อความหนึ่งค่ะระบุว่าเพราะคนเมาคนเดียวทำให้เราต้องเสียเจ้าหน้าที่ดีๆไปอีกคนและหญิงอีกคนระบุว่าพบตำรวจท่านนี้พาเด็กๆข้ามถนนเป็นประจำจึงเสียใจกับเรื่องนี้ อีกคนนึงเขียนข้อความอ้างว่า เธอมีลูกเรียนอยู่ที่นั่นเป็นห่วงลูกทุกวันในการข้ามถนนขอบคุณตำรวจที่เสียสละเพราะว่ามีตำรวจคอยให้บริการพาข้ามถนนค่ะ
ขณะที่นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับนำหัวหน้าส่วนราชการร่วมสวดมนต์และยืนไว้อาลัยให้กับตำรวจที่เสียชีวิตครับพร้อมกับกำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในการปฏิบัติหน้าที่ครับ